อาหารเยอะก็ดี และ challenge เรื่องอาหารก็ยังดีกว่านั้นนะ วันนี้ในรายการ Funny Do เรากำลังจะทำกิจกรรมนั้นพอดี ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะ โอ้ฮับบ้าบ้าบ้า ฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ย จะได้ชิ้นที่เล็กที่สุด แมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีก ว้าว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วฮับบ้าบ้าบ้า น่าประทับใจมาก ตามธรรมเนียมแล้ว ใครก็ตามที่ได้ชิ้นที่เล็กที่สุดก็จะลุยก่อน ลุยเลยเจล มันก็ยังถือว่าเป็นขนมแม้แต่ว่ามันเล็ก มันอร่อยแน่นอน พยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิ มันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมด คิดว่าไงล่ะทำได้ไหม พวกเราเชื่อในตัวเธอนะ โอ้ดูสิ แล้วก็หมด เจลทำได้ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะลงไปผิดท่อ ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยขอร้องแอนดี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ เจลหายใจหน่อยไหม เฮ้ยแมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลย สวยงาม ใครมันจะไปฝันล่ะว่ามันจะได้กล่องวิเศษนี้ เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน มันกินได้ทั้งอาทิตย์เลย แต่แมรี่ตั้งใจที่จะกินให้หมดภายในมื้อเดียว ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะ และยังเหมือนทุกครั้ง มาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า โอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ยลูกโป่งนั้นมันก็จริงฮะ บินได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกับฝูงกาหมดแล้ว เอาเดี๋ยวกันนะ นี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ยนี่มันไกลมากเลยนะ โอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เท่าไหร่เลย พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แอนดี้อย่าช้านะ ขอให้โชคดี ว้าว ความฝันของคนตะกะ ฉันไม่เคยเห็นหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย และเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้ว มันอร่อยมากๆเอออร่อยที่สุดเลย เฮ้ยแอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จำมารยาทของนายไว้ด้วย ถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตาม แต่มันคือมารยาทหรือความเร็ว ฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะ ใช่แล้วก็ดีเหมือนกัน ว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วแหละด้วยผลบางอย่างลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนาน โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบที่แล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะ แต่จิลมีความสุขจริงๆแน่นอน ฉันเข้าใจเธอนะ และไม่จำเป็นที่ต้องพูดถึงแมรี่เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุด
Stop!
หยุดใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลย ไม่เลวเลยนะแอนดี้เตรียมส้อมไว้ด้วย แต่ตามันลื่นเกินไป บางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหม โอ้ไม่นะสายกันไปแล้ว พวกเขาบอกว่า เล็กแต่มีค่า ใช่แล้วตามันอร่อยมากเยลลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันเร็วเกินไป เจลถึงตาเธอแล้ว เจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน เธอมีทุกอย่างทั้งผ้าเช็ดปากมีดและส้อม เธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ด้วยความสง่างามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมาก มันไม่มีเวลาสำหรับมารยาท ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอฉันก็คงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกัน ว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆ ฮะเธอกินหมดได้ไงเนี่ย เร็วด้วย เหลือแค่อันเดียวเอง เมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอ้ยเดี๋ยวฉันชมเธอเร็วเกินไป โอเคบางทีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดี โอ้ยอ่ะฉันคิดผิดแล้ว นั่นมันไม่ใช่ส้อมมันคือคราด เธอจะถือมันยังไงเนี่ย ใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่มันยังลื่นด้วย แต่แป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าแมลงวันพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดมาด้วยความหวาน ถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก โอ้ยแมลงวันตัวนี้ตัวหนักมาก ดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังที่วางแผนโกง แต่เอมม่ากำลังเฝ้าระวังอยู่ บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้ แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอนั้นอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้น น่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางรู้ โอ้ตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้วลาก่อนนะลูกตา ยังไงก็ตามแมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็นชิ้นๆอย่างขยันขันแข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แทบหลบไม่ได้เลยทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันแล้วว่ามารยาทที่ดีนั้นจบเมื่อความอร่อยมาเยือน มีไอศกรีมชิ้นเล็กๆบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่มองอยู่ และเมื่อพูดถึงไอศกรีมของแอนดี้มันคือความฝันของคนรักความหวาน และเป็นเส้นทางสู่การเจ็บคอแต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะ แมรี่เธอรออะไรอยู่ไอศกรีมกำลังจะละลายเหรอ เอมม่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นแทบจะไม่ได้มีไอศกรีมเลยเธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนาน แม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตาม ตอนนี้เธอก็เลยยังแสดงทักษะระดับสูงบางอย่าง ดาดา ว้าวได้ผลแต่มีคราบบนจมูกของเธอนะ นั่นไม่ใช่ปัญหา เธอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผ้าเช็ดปากด้วยซ้ำ ไอศกรีมก็หมดแล้วเหลือแต่โคน เป็นรางวัลปลอบใจ แมรี่ทำแล้วตอนนี้ถึงตาเจล ไปเลยเจล คราวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหารเธอแค่อยากจะกินกับไอศกรีมของตัวเองอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ที่ของเธอจริงๆ เจลเธอนี่ตะกะจริงๆเลย บอกหน่อยสิมันอร่อยเปล่า มันดูน่าอร่อยมากแต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้ตัวเนี้ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้ว ไอศกรีมติดอยู่ที่แว่นของเธอดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะ นั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้ว และเธอจะเลียไอศกรีมออกจากแว่นของเธอด้วยท่าทางฉลาดฉลาดกินมันพร้อมกับคน ความสุขสองเท่า เราทำได้แค่อิจฉาเธอเท่านั้น โอเคแต่แอนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้วไอคงน้ำลายไหลมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อมองที่กับความอุดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้ และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นของนายและของนายทั้งนั้น เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยจะทำอะไรกับไอศกรีมก็ได้ตามใจชอบ โอ้ดูนั่นสิ แอนดี้กำลัง enjoy สุดๆพวกสาวๆทำได้แค่อิจฉา ไอศกรีมมีเยอะเกินจนทำให้นายเอเซียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ยนายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้ว และบางทีอาจจะพอแล้วก็ได้นะ ไม่หรอกแอนดี้ตัวสั่นแล้วเพราะความหนาวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ พวกสาวๆไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมอ้าว เขาเขากลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจะแข็งไปนั่นแหละแต่ตอนนี้สาวๆก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขา และอย่างที่พวกเราเห็นแต่พวกผมนั้นมีประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้เต็มที่ ปรับอุณหภูมิให้สูงสุดและลมให้สูงสุด เฮ้ยแอนดี้นายรอดแล้ว อย่าลืมพูดขอบคุณด้วยนะ ข้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย โอเคตอนนี้จะเป็นอะไรล่ะ โอ้เบอร์เกอร์ พวกเธอนี่มันโชคดีจริงๆเลย ยกเว้นจิลแล้วกันเธอไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเรียกว่ายังไง แต่แอนดี้มีเบอร์เกอร์แบบใหญ่แท้ๆแต่ว่ามันจะเทียบของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม และอย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเธออาจจะไม่ได้อะไรในรอบหน้า เจลอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กหรือจะพูดอีกอย่างนึงว่าเบอร์เกอร์จิ๋วหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปัง เธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ซะ เธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะ แต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตรวจในกล่องจุลทรรศน์สิ โอเคเธอทำให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์จริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลย น่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริง เออเจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดี ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ใช่ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ แต่แอนดี้โชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามถูกกฎทุกข้อ แม้แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็แก้ได้ง่าย ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันแปลกๆล่ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ดูสาวๆด้วย พวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย และตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลย แอนดี้ขอโทษพวกเธอแล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแน่ ยังไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะ อ๋อเหลือแค่ผักกันเหรอ บางทีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะ เธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลัก ใช่แล้วเบอร์เกอร์นั้นอร่อยที่สุดเลย แอนนี่เสียใจอยู่อย่างเดียวคือเขากินเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวไม่ใช่ห้าหรือสิบชิ้น ถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมื้อก็คงดีสิ ตอนนี้คงจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว และตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้ว ไม่ไม้เบสบอลคงจะไม่ช่วยช่วยเท่าไหร่
What?
ก็เหมือนกันน็อกเหมือนกันนะ เอ่ออันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วย เครื่องมือที่เหมาะสมมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเลื่อยไฟฟ้า อย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะ ใครจะต้องการเพื่อนล่ะเมื่อจะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็นหนึ่งในแปดของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยังใหญ่กว่าเลยและน่ารับประทานกว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันซิ อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด แอนดี้อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพลิดเพลินกับของขนมของเขาสิ เอาเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกต่อไป ความโลภเป็นสิ่งต้องห้าม สนุกมากเลยครั้งนี้หวังว่าคุณจะหัวเราะสนุกสนานไปกับพวกเราและคุณสามารถค้นหาวิดีโอสนุกๆและเจ๋งๆในช่องของพวกเราได้เลย